ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 44 นะคะพี่ขา 44 นะ แม่ค้าขอย้ำนิดนึงแม่ค้าเป็นคนขี้รื้อมากเลยค่ะ พี่ขา ฝากเบอร์โทรก่อนนะคะ เบอร์โทรของนัทนะคะพี่ 0626172609 ID Line นะคะพี่เพิ่มเพื่อนเข้ามานะเป็นเบอร์นี้เลยค่ะ 0626172609 พอเพิ่มเสร็จนะคะจะขึ้นคำว่า 98ร้านนัดพระเครื่องนะคะ ใช่เลยค่ะ พี่กดเพิ่มเพื่อนเลยนะคะ พี่ขาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่มาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ พี่เป็นพระสิงห์สองค่ะพี่ขาสิงห์สองนะคะ พี่ค่ะ สิงห์สองนะคะ พี่เดี๋ยวดูหน้าตักกันชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะวัดให้ชมเลยนะคะ พี่ขานี่ตลับเมตรนะแป๊บหนึ่งพี่นะคะ หน้าตักล่างสุดนะคะ พี่อยู่ที่12 11 10 11 นิ้วค่ะพี่ 11 นิ้วนะนี่ค่ะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ พี่เหลือ 9 นิ้ว ตัวฐานองค์พระนะคะ พี่เอาชัดๆนะ ตั้งแต่ฝ่ามือท่านมาคือ 8 นิ้วค่ะ ถึงข้อศอกฝั่งนี้คือ 8 นิ้วนะคะ พี่ความสูงของท่านนะคะ จากเศียรลงมานะคะ พี่เดี๋ยวนัทจะวัดให้ดูเลยค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ 12 นิ้วค่ะนี่ค่ะ 11 12 นิ้วค่ะพี่ 12 นิ้วนะ และยาวลงมาถึงล่างสุดนะคะ พี่ขอโทษนะ ยาวลงมาถึงล่างสุดนะคะ พี่ 16 นิ้วค่ะพี่ค่ะ 16 นิ้วนะคะ ทั้งหมด 16 นิ้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนัทจะยกองค์พระให้พี่ชมนะ พี่ใจเย็นๆนะคะ พี่พระมีน้ำหนักมากเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ พี่นี่คือด้านตรงเป็นแบบนี้นะคะ พี่อึ๊บนี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นชัดๆนะคะ พี่นี่ด้านข้างนะคะ พี่ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งค่ะพระมีน้ำหนักมากเลยค่ะ พี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะ พี่นี่น้ำหนักนะคะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเช็คชมด้านหลังพระนะคะ พี่ขอโทษนะนี่บัวรอบๆค่ะ ปัดทองน้ำเกี้ยงค่ะ พี่ค่ะ เป็นพระสิงห์สองนะคะ พี่อุ้ยน้ำหนักมากค่ะ พี่ค่ะ พระสิงห์สองนะคะ พี่ความกว้างความยาวความสูงที่นัดวัดให้พี่ตามนั้นเลยค่ะ พี่ราคานะคะ 4,500 บาทค่ะ พี่ท่านใดสนใจพระองค์นี้นะคะ สอบถามแอดไลน์มาได้ค่ะสแคปภาพเข้ามานะคะลดได้ไหมคะลดให้นะคะ พี่ค่ะค่าจัดส่งนะคะ พี่ระบบโอนตังนะคะ พี่เราจัดส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะขอบวกตามน้ำหนักเลยค่ะ พี่ขาบวกตามน้ำหนักนะ เช็คไปตรงหน้ากล่องเลยค่ะ พี่ขานะคะ เวลาแจ้งสลิปเนาะพี่เนาะน้ำหนักดีมากค่ะ พระพักหวานฉ่ำอย่างนี้เลยค่ะ พี่เนี่ยค่ะ พี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ พระสิงห์สองนะคะ พี่ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะเป็นสิงห์สองนะพี่ขานี่ใต้ฐานให้พี่ชมอีกทีนะ น้ำหนักเยอะจริงๆอึ๊บนี่ค่ะ เป็นดินไทยนะคะ พี่ดินไทยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นของเก่าเก็บของโบราณนะคะ พี่ขาค่ะ 4,500 บาทนะคะ พี่ 4,500 บาทค่ะ หน้าตักนะคะ โดยประมาณ 9 นิ้วค่ะ พี่ส่วนสูงตามที่วัดให้ไปเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอวัดอีกทีนึงเนาะพี่ความมั่นใจของพี่นะ ส่วนสูงนะคะ พี่จากเศียรพระนะคะ ยาวจะหลดลงมานะคะ จนถึงแป๊บหนึ่งนะ เศียรพระนะพี่จะหลดลงมานะคะจนถึงฐานที่นั่งนะคะประมาณ15นิ้วค่ะพี่ขา15นิ้วนะคะพี่15นิ้วความกว้างของหน้าตักนะคะพี่8-9นิ้วโดยประมาณค่ะพี่ขานี่ชมแบบนี้นะ8-9นิ้วโดยประมาณค่ะเห็นกันไปเลยนะคะพี่นี่ได้ไม่ผิดพลาดเนาะนี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ เป็นปัดทองน้ำเกลี้ยงมานะคะพี่ปัดทองน้ำเกลี้ยงพี่ท่านใดขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ 4,500 บาทนะคะพี่ขา 4,500 บาท ค่ะต่อไปมาเป็นประชมค่ะโหแม่ค้าก็เหนื่อยเลยยกเหนื่อยเลยนี่นะคะพี่ไม้ครูไล่ผีนี่ค่ะ ของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาไม้ครูไล่ผีนะตรงนี้จะลงทองมาแบบนี้นะคะพี่ สวยๆชัดๆกันไปเลยค่ะวัดอีกทีนึงเพื่อความชัดเจนนะคะพี่ต้องวัด นี่ค่ะความยาวนะคะพี่ มาเลยให้พี่เห็นเลยนะเดี๋ยวพี่จะว่าแม่ค้านี่ยังไงไม่วัดให้ดูความยาว23ค่ะพี่ค่ะยาวที่23นิ้วค่ะนี่ค่ะ23 23ถึง24เลยค่ะนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะยังเหลืออีกนะคะประมาณ24นิ้วค่ะพี่ค่ะนี่เป็นไม้ครูไล่ผีนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อกวยค่ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ 1,200 บาทค่ะ โอนตังส่งฟรีนะคะพี่โอนเงินส่งฟรีค่ะนี่โอนเงินส่งฟรีนะระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทสำหรับไม้ครูนะคะพี่นี่ด้านหลังจะเป็นลงทองแบบนี้ ท้ายไม้เขาเรียกท้ายไม้นะปลายไม้จะเป็นลงทองแบบนี้ ใช้ศัพท์ไม่ค่อยเป็นเลยแม่ค้านี่ค่ะปลายไม้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหัวนะคะนี่แบบนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นของเก่านะคะพี่ของเก่าได้มาแบบนี้เลยค่ะ 1,200 บาทนะสำหรับไม้ครูต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นของเรามีทุกวันค่ะที่ร้านยังมีโปรโมชั่นนะคะพี่มีทุกวันเลยองค์ละ300 2องค์500 4องค์ 1,000 สำหรับ การโอนเงินนะคะพี่ขาถ้าจัดเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก50 บาทชมองค์แรกก่อนเลยค่ะพี่นี่เป็นสมเด็จค่ะแป๊บหนึ่งนะ สมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะแหวกม่านค่ะแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะพี่นี่ค่ะจับเกาะมาเป็นคล้ายๆสีหน้าค่ะพี่แต่ไม่ทราบว่า คงไม่ใช่หรอกค่ะเหมามาได้แบบนี้ค่ะพี่300 บาทนะคะข้างหลังเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อกวยแบบนี้ค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ EP นี้นะ EP ที่44พี่จำ EP ให้แม่ค้าด้วยนะแม่ค้าขี้ลืมมากค่ะต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่ค่ะสมเด็จ ด้านหน้าเป็นสมเด็จนะคะพี่ฝังตะกรุดแบบนี้ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะมีพยัญนะคะเอ้ยมีจีวรค่ะมีชายจีวรติดอยู่ตรงนี้นะคะพี่300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทเช่นกันแม่ค้าได้มาแบบนี้นะคะยังไม่ได้แกะถุงออกเลยค่ะแบบนี้ก็ ปล่อยพี่ๆแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะพี่เป็น หลวงพ่อกวยค่ะนี่หลวงพ่อกวยเนื้อเหลืองแบบนี้นะคะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบนะ ทักสอบถามแม่ค้าสแคปภาพมาได้เลยค่ะพี่ขาองค์นี้นะ300บาทเช่นกันค่ะนี่สมเด็จหลวงข้างหลังมีจานนะคะพี่ข้างหลังมีจานแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ แม่ค้าไม่ทราบนะคะพี่300บาทเช่นกันค่ะพี่หล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่ท่านใดชมชอบรู้ที่มานะคะ ค่ะจัดไปเลยค่ะ300บาทเท่านั้นค่ะ4องค์นะคะพี่4องค์ 1,000 บาทสำหรับบริการ โอนเงินนะคะพี่ขาค่ะถ้าจัดเก็บปลายทางต้องบวกเพิ่มเนาะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ นี่นะคะพี่ขานี่ เหรียญหล่อโบราณสองหน้านะคะหลวงพ่อฉุย300เท่านั้นค่ะพี่300เท่านั้นค่ะพี่ท่านใดชมชอบนะแคปภาพเข้ามาเลยได้เลยค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหล่อโบราณไม่ทราบที่เลยค่ะนี่ หล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ท่านใดทราบนะ300บาทเท่านั้นค่ะ300บาทพาได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาแบบนี้เลยต่อไปนะคะเป็นกะลาตาเดียวค่ะเอ้ย กะลาตาเดียวแกะราหูใช่ค่ะใช่ค่ะกะลาตาเดียวแกะราหูนะคะพี่ขานี่ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะหลวงพ่อน้อยนะคะหลวงพ่อน้อยค่ะ ค่ะต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ พระสมเด็จ พระสมเด็จนะคะพี่เนื้อหาแบบนี้เลยด้านหลังข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะข้างๆจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะ300บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ300บาทจ้าต่อไปนะคะยังเป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่งเช่นกันค่ะนี่แบบนี้เลยค่ะมีลักแดงๆแบบนี้ไหมคะไม่ทราบเลยได้มาแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขานี่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา300บาทต่อไปนะคะพี่มาชมพระสมเด็จ EP ที่44นะคะมีสมเด็จอยู่3องค์นะคะพี่นี่สมเด็จค่ะ300บาทนะคะพี่ขา300บาทนี่ค่ะ พิมพ์ใหญ่นะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ของเราค่ะ300บาทพี่ท่านใดชอบสมเด็จนะคะ ค่ะจัดไปเลยค่ะ300บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ EP ที่44ค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมหลวงพ่อเดิมค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะคะพี่ขานี่ หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่300บาทเช่นกันค่ะพี่ท่านใดชมแล้วชอบนะทักสอบถามแม่ค้าได้เลยสแคปภาพเข้ามาเพื่อความชัดเจนนะคะพี่นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะใต้ฐานหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ค่ะ300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบนะสแคปภาพมาได้เลยค่ะต่อไปนะคะพี่เป็น กิ่งค่ะพระกิ่งหลวงพ่อจาดค่ะพี่ขาถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะคะพี่ถ้าแม่ค้าจำผิดนะแม่ค้าขอโทษอย่างมากเลยนี่นะคะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ กิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะมีเสียงกิ่งนะคะพี่ขาไม่ใช่กิ่งตันนะมีเสียงกิ่งมีเสียงกิ่งแม่ค้าฟังดูแล้วมีเสียงเก่งเสียงกริ่งดังกังวานเนี่ย300บาทค่ะต่อไปพี่ขานี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ด้านหน้าเปิดอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะเปิดแบบนี้ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ศุขค่ะพี่หลวงปู่ศุขยกชุดนะคะนี่ค่ะ มีครบชุดเลยพี่ท่านใดชมชอบนะทักสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมมาได้300บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ยกชุดแบบนี้กันไปเลยจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้อนวะค่ะนี่ค่ะเนื้อนวะนะข้างหลังมีจานหลวงปู่โต๊ะแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ มีจานตารางแบบนี้ค่ะนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ300บาทค่ะพี่300บาทต่อไปเป็นล้อแม็กพิมพ์เล็กค่ะหลวงปู่โต๊ะเช่นกันนะคะพี่ล้อแม็กพิมพ์เล็กหลวงปู่โต๊ะค่ะนี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ300บาทนะคะพี่สำหรับล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะพิมพ์เล็กนะคะพี่ต่อไปนะคะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่นาคนะคะนี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะปิดตาหลวงปู่นาคนะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ด้านข้าง ด้านข้างนะคะพี่นี่ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะหลวงปู่นาคนะคะพี่ขา300บาทเท่านั้นค่ะ300บาทต่อไปชมหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาหลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้เลยนี่พี่พาได้มาแบบไหนนะแม่ค้าก็ปล่อยแบบนั้นเลยค่ะพี่ขานี่300บาทรอบๆองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่อย่างนี้เลยเนื้อทองสวยๆแบบนี้นะคะพี่300บาทค่ะพิมพ์นิยมนะคะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ อ้วนๆแบบนี้จ้าสมบูรณ์ดีนะคะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ300บาทนะคะพี่สำหรับปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ขา นี่ ชมดูนะคะพี่ชมชอบนะสแคปภาพมาได้ค่ะแม่ค้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะพี่นี่ค่ะ300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นี่แบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขาด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาต่อไปเป็นปิดตาสายใต้ค่ะพี่ท่านใดนะชอบปิดตาสายใต้นะไม่ควรพลาดเลยด้านหน้านะคะพี่นี่ด้านหลัง นะคะด้านข้างค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ยิ้มค่ะปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะใส่กระเช้ามาแบบนี้นะคะพี่นี่เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา300บาทเท่านั้นค่ะ300บาทสำหรับร้านนั้นนะคะพี่บริการจัดส่งฟรีนะคะพี่ระบบโอนตังนะคะพี่ขาต่อไปนะคะมาเป็นหลวงปู่ทวดค่ะเนื้อนี้นัดก็ไม่เคยเห็นหรอกค่ะพี่แต่เลี่ยมมาแบบนี้เนาะพี่ท่านใดชอบนะคะพี่ได้เลยจ้า พี่ท่านใดพี่ชอบนะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา องค์นี้นะคะ300บาทค่ะพี่นี่ตาเอ้ยขอโทษค่ะหลวงปู่ทวดบัวรอบใต้ฐานจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่เพราะเลี่ยมมาแบบนี้จ้ะ ต่อไปนะคะพี่นี่ชมนะ เหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะกระไหล่ทองนะคะพี่ขานี่มียันแบบนี้นะคะมีจานแบบนี้นะคะพี่นี่ปี02เนาะ300บาทจ้าต่อไปเป็น หลวงพ่อปานค่ะพี่ขาหลวงพ่อปาน นี่พิมพ์นี้สวยนะปกติก็ต้องขายแพงกว่านี้แต่ EP นี้ลดพิเศษเลย300บาทค่ะ300บาทนะคะพี่ท่านใดนะจับคู่นะลดทันที100บาท4องค์ลดไปเลยจ้า200บาทต่อไปเป็นประเอ๊ะอะไรคะพี่เนี่ย โทษทีค่ะ ปลักขิกค่ะไม่ทราบที่ค่ะพี่ท่านใดทราบนะเช่าบูชาไปได้ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะพี่300บาทนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่ หลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมยังเหลืออยู่องค์นะคะพี่เป็นหน้านาคนะ300บาทค่ะพี่ขา300บาทนี่เหลืออยู่องค์นึงนะคะพี่300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยค่ะ หลวงพ่อกลวยนี่ค่ะพี่นี่ฟิวรี่หลวงพ่อกลวยนะเลี่ยมพร้อมใช้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ300บาทค่ะพี่ขา300บาทนะหลวงพ่อกลวยค่ะพี่สำหรับพระโปรโมชั่นของเรานะคะหมดไปแล้วนะคะต่อไปมาชมพระที่มีราคากันหน่อยนะคะพี่ค่ะเริ่มที่องค์แรกเลยค่ะเป็นชุดค่ะชุดปกนะคะพี่ชุดนาคปกหลวงปู่ทิมนะนี่ให้พี่ชมนะ นี่ชุดนาคปกหลวงปู่ทิมมี4องค์นะคะพี่ขานี่900บาทค่ะสำหรับนาคปกกล่องนี้นะคะพี่มีปกจิ๋วทั้งหมด4องค์ค่ะคุ้มมากเลยค่ะพี่900บาทเท่านั้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะพี่ขาปกใบมะขามค่ะพี่ขาปี17เนาะจ้ะพี่ท่านใดชมชอบนะทักแม่ค้ามาได้อยู่ครบเลยค่ะทั้งกล่องเลยค่ะพี่อยู่ครบทั้งกล่องเลยพี่ชมดูนะนี่ครบทั้งกล่องแบบนี้เลยจ้ะนี่ ถ้าพี่ท่านใดนะมีไลน์แม่ค้าแม่ค้าจะถ่ายให้ดูชัดเจนเลยค่ะค่ะ900บาทต่อไปนะคะพี่เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะสมเด็จจิตรลดานะ นี่พี่ชมดูนะคะกล่องสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะพี่พร้อมกล่องมีครุฑอย่างนี้ค่ะ900บาทเช่นกันค่ะสำหรับ EP ที่44นี้นะคะพี่900บาทค่ะพี่ขานี่เป็นข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ900บาทค่ะพี่ต่อไปนะมาชม นี่ก่อนค่ะหลวงปู่บุญค่ะหลวงปู่บุญนะคะเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะ เบี้ยแก้หอยนะคะพี่ข้างหลังมีคำว่าหมงค่ะ700บาทค่ะพี่ค่ะ700บาทนะคะพี่ต่อไปเป็นสีผึ้งค่ะสีผึ้งหลวงปู่ทิมยกชุดอย่างนี้ค่ะ500บาทค่ะพี่500บาทมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ500บาทนะนี่ทั้งหมดทั้งในมีตะกรุดมีขุนแผนนะพี่ครบเลยค่ะตะกรุด2ดอกแล้วก็มีตาตรงนี้นะคะ500บาทค่ะสำหรับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะต่อไปเป็นนี่ค่ะ แม่ค้าเรียกไม่เป็นเลยแต่น่าจะไม่จำไม่ผิดน่าจะเป็นของหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่าคะน้ำเต้าหรือเปล่าคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขานี่เนื้อตะกั่วนะแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่600บาทค่ะพี่600บาทนะคะต่อไปนะคะพี่ ประชมเหรียญค่ะนี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาหน้ากากทองอย่างนี้นะคะ ค่ะ EP ที่44นะคะ900บาทค่ะพี่ขา900บาทสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ปี82เนาะ2482 900บาทค่ะพี่เหรียญนี้900บาทต่อไปเป็นเหรียญหลวง ปู่ทิมค่ะพี่หน้ากากทองเช่นกันค่ะ700บาทค่ะพี่700บาทนะคะปี18ค่ะ700บาทนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ขาด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะ700บาทค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะพี่700บาทต่อไปเป็นอินค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นงาแกะอินนะคะ นี่ค่ะใส่กรอบแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะชิ้นนี้นะแม่ค้าขอที่ 1,200 บาทค่ะจะแพงนะคะพี่เพราะเป็นเนื้องานะคะพี่เป็นงาค่ะต่อไปเป็นหลวง ปู่ทิมค่ะพี่หลวงปู่ทิมนั่งโต๊ะแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ600บาทค่ะพี่600บาทนี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ด้านหน้าค่ะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะเป็นสิงห์หลวงพ่อกวยค่ะพี่สิงห์หลวงพ่อกวยบุเงินนะคะพี่เป็นบุเงินนะไม่ใช่เนื้อเงินนะเป็นบุเงินค่ะ อย่างนี้ค่ะพี่ขานี่สิงห์สามขวัญนะคะพี่มี1 2 3นี่ค่ะ แต่ไม่มีจานใดๆนะคะพี่ของหลวงพ่อกวยนะคะพี่700บาทค่ะ700บาทต่อไปนะคะพี่นี่มาชม สมเด็จค่ะพี่นี่สมเด็จใส่กรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่700บาทค่ะพี่700บาทนะสำหรับพระสมเด็จ700บาทค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็น นี่ค่ะพี่ขาพี่ชมดูดินั้นก็ไม่ทราบเลยแต่เป็นบุเงินนะคะพี่บุเงินมานะเอาที่700บาทค่ะพี่ขานะขอ700นะคะพี่นี่ใต้ฐานของพระจะเป็นแบบนี้พี่ท่านใดนะชมชอบนะคะทักข้อความแม่ค้ามาได้ค่ะต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะคะพี่ทั้ง2ระบบเลยค่ะแม่ค้าลดให้ได้นะคะจ้าต่อไปนะคะพี่นี่เป็นนอแรด <laughs> เขาบอกมาแม่ค้าไม่รู้หรอกเขาบอกว่าเป็นนอแรด <laughs> ถักเชือกแบบนี้ค่ะพี่นะอย่ามาโกรธแม่ค้าไม่ได้นะแม่ค้าก็เชื่อเขาตามเขาบอกเลยคนเชื่อคนง่ายเนี่ย นี่ค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะนอแรดนะคะพี่ถักเชือกแบบนี้ 1,000 บาทนะค่ะพี่คะ 1,000 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นอะไรเอ่ย นี่ค่ะพระพุทธค่ะพี่พระพุทธเนาะด้านหลังจะเป็นแบบนี้หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เอา700บาทค่ะ EP ที่44นะคะ700บาทค่ะค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อพระไสยนี่ค่ะหลวงพ่อพระไสยนะใส่ซีลมาแบบนี้เลยแม่ค้าไม่ได้แกะเลยนะคะพี่มีพลอยแดงนี้ค่ะ700บาทเช่นกันค่ะพี่หลวงพ่อพระไสยนะ EP ที่44นะ700บาทต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะพระพุทธชินราชพิมพ์ต้อนี่ นะคะพี่ท่านใดชอบพุทธชินราชนะนี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะมีบาร์โค้ดมีโค้ดอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะชัดๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ700บาทนะคะพี่สำหรับพระพุทธชินราชพิมพ์ต้อองค์นี้นะคะ700บาทค่ะนี่ค่ะ ต่อไปนะคะพี่มาชมหลวงปู่ทวดบัวรอบค่ะ อันนี้เนื้อนวะนะ ข้างแขนมีฟอกยาแดงด้วยนี่ ข้างแขนท่านมีฟอกยาแดงนะ ฟอกยาแดงแบบนี้นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ700 บาทเช่นกันค่ะพี่700 บาท ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตอกโค้ดแบบนี้ค่ะ700 บาทวัดช้างให้นะคะพี่ขา ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เช่นกันค่ะ มีฟอกยาแดงนี้ตอกเฉลิมพลค่ะพี่ ตอกชอค่ะ1 2 3 4 4 ชอนะคะพี่ขานี่ ด้านหน้าก็มีอีก5 6 7ค่ะ ด้านหน้ามี2ฝั่งเลยนะคะ เป็นชอ7ชอเลยนะคะ พี่นี่เนื้ออย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะชัดๆแบบนี้กันไปเลยจ้าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ให้พี่ชมนะ ชมชอบทักแม่ค้ามาเลยค่ะ แล้ว700 บาทค่ะหลวงปู่ทวด700 บาท ต่อไปนะคะพี่เป็นองค์ลอยค่ะ องค์ลอยปี02นะนี่ค่ะ องค์ลอยปี02ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังนี้ค่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ค่ะนี่องค์ลอยนะคะพี่600 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับองค์ลอยปี02นะคะ600 บาทค่ะพี่ขานี่600 บาทนะชัดๆแบบนี้นะ ต่อไปนะคะพี่ยังเป็นหลวงปู่ทวดอยู่ค่ะอีกหนึ่งองค์นะคะ นี่ค่ะ เปตงค่ะ หลวงปู่ทวดเปตงนะคะพี่ใต้ฐานจะมีโค้ด198ค่ะ198นะด้านข้างค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะ ด้านข้างอีกข้างนะคะ นี่ค่ะสำหรับเปตงนะคะ900 บาทค่ะพี่ขา900 บาทนะ องค์นี้นะ900 บาทค่ะพี่ขานี่มาดูเครื่องรางกันหน่อยจิ้งจก2หางค่ะพี่มีน้ำมันจันนะ หรือน้ำมันอะไรไม่ทราบ <laughs> แม่ค้าก็ไม่ทราบอะไรได้มาแบบนี้ค่ะ700 บาทค่ะสำหรับจิ้งจก2หางนะคะพี่700 บาทค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ค่ะ2หางนะนำโชคค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมยกชุดนะคะพี่หลวงพ่อเดิมยกชุดเลย มีครบหมดเลยของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่มีแบบนี้เลยมีตะกรุดมี เนี่ยค่ะพี่ดูเอาเลยมีแบบนี้เลย นี่ค่ะ700 บาทค่ะสำหรับยกชุดนะ EP ที่44นะคะพี่ขาค่ะพี่ นะคะพี่มาดูมีดหน่อยค่ะมีดหลวงพ่อเดิมนะนี่มีดหลวงพ่อเดิม ชัดๆแบบนี้เลยค่ะหัวแกะเป็นฤาษีนะคะฤาษีเป็นกามช้างนะคะพี่ค่ะ900 บาทค่ะสำหรับมีดเล่มนี้900 บาท EP ที่44นะคะพี่ขา EP ที่44พี่ชมชอบนะจำ EP ให้แม่ค้าด้วยค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะหนุมานถวายแหวน เลี่ยมเดิมๆเป็นเนื้องานะคะพี่แกะหนุมานนะ นี่ค่ะ900 บาทค่ะหนุมานถวายแหวนที่900 บาทต่อไปเป็นชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่ขาออกวัดสุทัศน์นะคะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะพระสภาพใช้มานะคะพี่ขานี่ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านข้างค่ะใต้ฐานจะมีอย่างนี้ค่ะแบบโค้ดอย่างนี้ค่ะชินราชพิมพ์แต่งออกวัดสุทัศน์นะคะพี่นี่อย่างนี้ค่ะ เนื้อกไหล่ทองหรือเนื้อทองดอกบัวค่ะพี่ขา900 บาทค่ะพี่ขา900 บาท ต่อไปเป็นเหรียญจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมชินราชนะคะพี่เหรียญห่วงเชื่อมพระพุทธชินราชนะสวยๆแบบนี้นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ900 บาทเช่นกันค่ะ ปี 71นะคะพี่2471นะ900 บาทเช่นกันค่ะเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่900 บาท <coughs> ขอโทษค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นสิงห์ปากเจาะค่ะนี่ สวยๆแบบนี้ศิลปะสวยงามนะคะพี่ขานี่ค่ะ สิงห์ปากเจาะนะคะ อาจารย์เฮงไพวันค่ะพี่ขา1,500 บาทค่ะพี่1,500 บาทนะคะพี่ นี่ค่ะ1,500 บาท สำหรับ EP นี้ EP ที่44นะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ช่วย support ทางร้านนะเช่าบริการสินค้าจากทางร้านนะคะ พี่ขอบพระคุณมากค่ะพี่ขาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ FC นะคะ ที่กดติดตามนัดไว้นะคะ พี่ขอบคุณทุกคำชมเลยค่ะ ที่ชมเข้ามาเนาะว่าแม่ค้าพูดเก่งแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่เนาะเราเป็นคนค้าขายอะพี่พูดผิดพูดยังไงไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ พี่ขาสำหรับ EP ที่44นะคะ นัดก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังและกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ